เหนื่อยกับการใส่ปลอกผ้านวม ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะร้อง อ๋อ แค่นี้เอง วันนี้เตยจะมีทริคเล็กๆ มาแชร์วิธีการใส่ปลอกผ้านวมให้ง่าย แล้วก็สะดวกรวดเร็วมาให้ดูกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปลอกผ้านวมขนาด100 คูณ 100ซึ่งเป็นปลอกผ้านวมสำหรับ ที่นอนขนาด 7 ฟุตให้ดูกันนะคะ
นำไส้ผ้านวมวางบนที่นอน กลับตะเข็บปลอกผ้านวม แล้ววางทับบนไส้ผ้านวม ผูกเชือกทุกจุดให้เรียบร้อย จากนั้นม้วนผ้านวมจากฝั่งที่ไม่มีซิปไปจนสุดฝั่งที่มีซิป กลับตะเข็บปลอกผ้านวม แล้วรูดซิปปิดให้เรียบร้อย คลี่ผ้านวมออกแล้วสะบัด2ครั้ง เท่านี้ก็จะได้ผ้านวมที่ใส่ปลอกเรียบร้อยสวยงามพร้อมให้นอนกอดฟูๆแล้วค่ะ หากใครสนใจปลอกผ้านวมและไส้ผ้านวม สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ เราเป็นโรงงานผลิตชุดเครื่องนอนโดยตรง อย่าลืมกดติดตามเตยไว้นะคะ และเดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตสินค้าใหม่ๆให้อยู่เรื่อยๆค่ะ